กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ คุณผู้ชมคะสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะคะ เรามีการนำเสนอมุมมองของผู้บริหารระดับสูงในการแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำทางด้านการศึกษาในประเทศไทยไปแล้ว หลักๆเลยคือการปรับทัศนคติของบุคลากรทางการศึกษา แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยจำเป็นอย่างมากทีเดียวที่จะต้องรับฟังมุมมองความคิดเห็น จากทั้งนักศึกษาผู้ปกครองและผู้ประกอบการให้มากยิ่งขึ้นนะคะ มาในวันนี้ค่ะ จะพาคุณผู้ชมมาตามกันต่อในเรื่องของหลักสูตรวิชาพื้นฐานที่ไม่ธรรมดาที่ต้องการจะเสริมทักษะการใช้ชีวิตให้กับนักศึกษา ให้เขาได้มีความสุขมากยิ่งขึ้น กับโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ไปติดตามรายละเอียดด้วยกันค่ะ
ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยนะคะ เรามีการปรับหลักสูตรหมวดศึกษาทั่วไป เดิมเนี่ยเรียน สามสิบ หน่วยกิตนะคะ ปีการศึกษาหกเนี้ยเราเรียนอยู่ที่ ยี่สิบสี่ หน่วยกิตค่ะ ซึ่งมีพื้นฐานการปรับการดีไซน์หลักสูตรเนี่ยมาจากการพัฒนา soft skill ผู้เรียน ให้ผู้เรียนมี soft skill สี่ ด้านหลักๆ ก็คือ หนึ่ง การทำงานร่วมกับผู้อื่น สอง การจัดการตนเอง สาม ทักษะเทคโนโลยี และ สี่ การแก้ปัญหา อย่างเช่นนะคะ ขอยกรายวิชาวิชาคุณค่าของความสุข เป็นวิชาที่ฝึกให้เด็กได้รู้จักตนเอง รู้จักการจัดการตนเอง รู้จักการบริหารจัดการทั้งการใช้ชีวิต ทั้งด้านการบริหารจัดการคนในสังคมเพื่อน การทำงานร่วมกับคนอื่นทั้งหมด ตัวนี้เป็นรายวิชาหนึ่งที่ไม่ได้เคยเจอในหลักสูตรเดิมที่ผ่านมา เสียงสะท้อนจากสังคมค่ะ จากผู้เรียนเองในปัจจุบันศิษย์เก่าหรือปัญหาในสังคมทุกวันนี้ค่ะ ก็จะเห็นเนาะเด็กบางคนเนี่ยเรียนเก่งมาก เกียรตินิยมมาก แต่ไม่สามารถที่จะทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ หรือเด็กบางคนเด็กของเราในปัจจุบันเนี่ยทำไมถึงเปลี่ยนงานบ่อย เราก็เข้าไปศึกษาในดีเทลว่าเกิดอะไรขึ้นกับเด็กกลุ่มนี้ เพราะเด็กกลุ่มนี้ไม่ใช่เด็กกลุ่มที่เรียนในระดับ ผลการเรียนต่ำนะคะ เป็นเด็ก ผลการเรียนดี ที่เราศึกษา แต่เขาเปลี่ยนงานบ่อย ใช่ค่ะ ส่วนนี้สิ่งสำคัญคือการขาดทักษะ skill soft skill เหล่านี้ค่ะ เรามีการวัดประเมินค่ะ เรามี การประเมินรูปแบบการประเมินต่างๆ โดยมีผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ยมาร่วมออกแบบการประเมิน ที่มีความหลากหลายประเมินจากสภาพจริงที่สะท้อนให้เห็นว่าเด็กคนนี้มีทักษะพร้อม เป็นคนที่สมบูรณ์พร้อมที่จะไปสู่โลกการทำงานได้จริง
ตรงนี้เราเราเน้นมากนะคะในเรื่องของตรงนี้เพราะว่าเราก็ คือให้ดูสถานการณ์ข่าวเหตุการณ์ทุกอย่างให้อยู่บนความเป็นจริงเด็กต้องมีความเป็นจริงก่อนนะคะว่าในสถานการณ์มันไม่เลวร้ายแต่เรามองหาข้อดีให้เด็กมองมุมเหตุการณ์เป็นมุมบวกเอาไว้ ว่าในสิ่งที่เรามองเห็นว่ามันแย่มันจะต้องมีข้อไหนที่มันดีล่ะลูกเราช่วยกันคิดและหาข้อดีมา มันต้องมีข้อดีหาโอกาสมองเสมอว่าให้เรามองวิกฤตให้เป็นโอกาส อะไรที่มันแย่อย่างโควิดมันแย่มันแย่ยังไงแล้วมันดียังไงพอเราหาข้อดีเราก็เอานำข้อดีมาใช้แล้วเรามาสะท้อนคิดทีนึงว่ามันเป็นยังไงบ้างเราก็พร้อมจะช่วยเหลือแล้วถ้าเขาเจอปัญหาเราก็ต้องร่วมกันแก้ แล้วปัญหาเหล่านี้เด็กของเราก็จะกล้าที่จะเดินหาเราแล้วก็จะบอกเพื่อนต่อคือเขาเราแก้ปัญหาชีวิตของเขาได้ด้วยทักษะชีวิตของเขาได้ด้วยนะ หลายเหตุการณ์ที่เราเจออย่างเช่น บางคนแต่งงานแล้วนะคะเจอปัญหาเรื่องครอบครัวเรื่องการเงินอะไรสารพัดไม่สามารถเรียนต่อเราก็หาวิธีการว่าเราจะทำยังไงให้เราเรียนต่อไปได้แล้วก็รักษาครอบครัวไปได้ด้วย เราก็ต้องไปคุยกับผู้บริหารของอธิการแต่ที่นี่เราโชคดีอธิการมีวิสัยทัศน์ ทั้งอธิการกิตติคุณและการ อธิการกิติยา ถ้าได้สัมผัสจริงท่านมีวิสัยทัศน์ที่ ที่ทันสมัยแล้วก็มองเห็นปัญหาจับแตะต้องได้แล้วก็ปรับตัวได้ทันเหตุการณ์ปรับได้เร็วเช่นในกรณีที่เด็กไม่มีค่าเทอมเราจะใช้ยังวิธีการเทคนิคไหนให้เด็กสามารถเรียนต่อแล้วก็จบได้แล้วก็ชำระเทอมแล้วก็ ตอนที่จบแล้วมาชำระค่าเทอมได้ซึ่งมันน้อยที่จะมีแต่ที่นี่ทำให้ มีโครงการต่างๆที่ท่านมองวิสัยทัศน์ท่านบอกว่าเออเด็กไม่มีเด็กที่เรียนเก่งจะขาดโอกาสขาดโอกาสเราทำไงจะได้เรียนก็ มีโครงการมีทุนต่างๆให้ นะคะ ทุนก็มีหลายระดับตั้งแต่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ว่าเด็กอยู่ในระดับไหนซึ่งเรามีการเทสมีการสอบ มีการอบรมด้วยกว่าจะได้ทุนนั้นๆพฤติกรรมต่างๆต้องเดินแล้วก็มีการตกมีการขึ้นถ้าในพฤติกรรมในเทอมนี้คุณได้เกรดเท่านี้มีพฤติกรรมไม่ไม่ดีเรื่องนี้คุณทุนที่คุณเคยได้เจ็ดสิบคุณจะลดเหลือห้าสิบนะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วเด็กก็จะพยายามติดตัวเองและพยายามที่จะพัฒนาตนเองเพื่อให้สามารถได้ทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ในปีต่อไปซึ่งทุนไม่ได้ตายตัว อันนี้มันเป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมต้องยอมรับว่า ฝ่าย ฝ่ายที่ทำกิจกรรมโครงการพิเศษอาจารย์นฤพรแล้วก็ท่านอธิการกิติยาท่านอาจารย์กิติคุณ ท่านมีวิสัยทัศน์ที่เราสามารถทำไมเด็กเรายังมีทั้งที่ค่าเทอมเรายังแพง ทำไมเด็ก walk in เข้ามาเพราะว่ามีทางเลือกที่หลากหลาย เด็กมีโอกาสมีอิสระในการเรียนและมีทางเลือก
คุณผู้ชมค่ะเมื่อโลกเปลี่ยนแปลงไปนะคะเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันค่ะอย่างหลักสูตรทางการศึกษาก็จำเป็นที่จะต้องเพิ่มทักษะการใช้ชีวิตให้กับนักศึกษาในขณะเดียวกันค่ะก็ต้องตอบโจทย์ความต้องการของผู้ประกอบการด้วยนอกเหนือจากนี้อีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญต้องย้ำกันเลยคือการปรับทัศนคติของบุคลากรทางการศึกษาสืบเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเป็นผู้ให้บริการทางการศึกษาแล้วนะเพราะฉะนั้นก็ต้องเปิดใจรับฟังนักศึกษาและผู้ประกอบการมากยิ่งขึ้นด้วย รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ